หัวหน้าที่มาตามงานกับเราที่กำลังอู้งาน เราจะสามารถรอดจากหัวหน้าไปได้หรือไม่ มาลุ้นสุดท้าทายแบบนี้ต้องเกม OT ผีสิงใน WePlay พนักงาน 4 คนกับหัวหน้าที่น่ากลัว เราต้องหาพื้นที่ที่กว้างๆ ตรงนี้แหละมีพื้นที่ใช้สอยเยอะดี พนักงาน 2 คนอยู่ด้วยกันแต่อีกคนยังหาพื้นที่ไม่ได้ เวลานี้หัวหน้าก็เริ่มออกตามหาพนักงานที่อู้งานแล้ว เพราะงั้นเราจะมัวรีรอไม่ได้ เราต้องสร้างและอัปเกรดสิ่งของกันไม่ให้หัวหน้าเข้ามาหาเราได้ แล้วตอนนี้หัวหน้าได้ทำลายประตูของพนักงานไปแล้ว1คน ตามด้วยจะไปจัดการพนักงานคนที่ 2 แต่ดูเหมือนจะไม่ง่ายเพราะเขาเตรียมตัวมาอย่างดี มารีบอัปเกรดของเราไว้ กลับมาดูอีกทีเขาเรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปก็ตาเรานั่นไงเดินมาจริงๆ ระหว่างนี้พอต้านได้หนีไปครั้งที่ 1 มาครั้งที่ 2 ก็กลับไปครั้งที่ 2 หัวหน้าเขาไม่ยอมแพ้มาครั้งที่ 3 ก็กลับไปอีกครั้ง แต่มาครั้งนี้ไม่เป็นใจทำให้เขาทำลายประตูเราไปได้ แต่เดี๋ยวก่อนเขาเดินกลับไปแบบไม่จัดการเรา แต่เขาเลือกไปทำลายประตูของพนักงานที่เหลือก่อน ถึงเขาจะทำลายประตูของพนักงานทุกคนไปได้ แต่ก็ใกล้จะหมดเวลา แล้วอีกอย่างคือหัวหน้าเขาไม่ได้จัดการเราทำให้เราเป็นฝ่ายชนะ